แฟร์ดีออกฟีเจอร์ใหม่ สามารถทำการเช็คเบี้ยที่ไม่มีบนระบบได้แล้ววันนี้ กดส่งข้อมูลง่าย สะดวก นอกจากนี้ยังสามารถเช็คสถานะ และใบเสนอราคาบนระบบได้ด้วยตนเอง เพียงเข้าไปที่เมนูหน้าแรก กดปุ่มเช็คเบี้ย จากนั้นกดปุ่มเช็คเบี้ยงานใหม่ กรอกรายละเอียดรถยนต์ เลือกยี่ห้อรถยนต์ ปี รุ่นรถยนต์ ประเภทที่ใช้งาน รวมถึงอุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆให้ครบถ้วน เลือกบริษัทประกันภัย และประเภทประกันภัยที่ท่านต้องการขอใบเสนอราคา โดยท่านสามารถเลือกได้สูงสุด สี่ บริษัทประกัน หากต้องการเปรียบเทียบ สามารถเลือกชั้นประกัน หรือบริษัทประกันโดยคละกันได้ เอกสารสำหรับเช็คเบี้ย สามารถอัปโหลดภาพเอกสารสำคัญอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย เช่น เล่มจดทะเบียนรถยนต์ ใบโอนกรรมสิทธิ์ ใบซื้อขาย เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการเสนอราคาให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แนบรูปรถกรณีที่มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนอกเหนือจากโรงงาน เช่น ติดคอก โครง หลังคา หรือรถเชิงพาณิชย์ จำเป็นต้องนำรูปรถมาประกอบเพิ่มเติม เพื่อประกอบการพิจารณาเช็คเบี้ยประกันภัย การเสนอเบี้ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละบริษัทประกัน ท่านสามารถระบุหมายเหตุ หรือข้อสังเกตเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาได้ ในกรณีรถมีการตกแต่งต่อเติม กรุณาระบุว่ามีการต่อเติมส่วนใด และส่วนนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ เมื่อส่งเช็คเบี้ยงานใหม่เรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าต่างยืนยันขึ้นมา และท่านจะได้รับอีเมลยืนยันอัตโนมัติ หลังจากนั้นท่านสามารถไปเช็คสถานะงานได้ที่ปุ่มรอแจ้งงาน สามารถตรวจสอบสถานะเช็คเบี้ยได้ที่หน้านี้ โดยจะมีสถานะต่างๆขึ้นมาบนระบบดังนี้ ตรวจสอบเอกสาร เจ้าหน้าที่แฟร์ดีตรวจสอบเอกสาร คำขอถูกส่งถึงบริษัทประกัน เจ้าหน้าที่อนุมัติข้อมูลไปยังบริษัทประกันภัย ใบเสนอราคาอยู่บนระบบแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ทำการแนบใบเสนอราคาขึ้นสู่ระบบ สามารถดูจำนวนใบเสนอราคาได้ในช่องสถานะ เมื่อสถานะแจ้งว่ามีใบเสนอราคาบนระบบแล้ว ท่านสามารถกดปุ่มรายละเอียดเพื่อสร้างใบเสนอราคาและส่งให้กับลูกค้าได้เลยทันที หรือกดปุ่มทำรายการต่อ และเข้าสู่ขั้นตอนการแจ้งงานบนระบบ